เออสวัสดีครับยินดีต้อนรับจุดเตอร์ ตัวเล็บ
เออฮัลโหล สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Pertlab Channel นะ ก็อยู่กันในเกม Path of Exile แล้วก็รอบนี้เป็น build ที่เรียกว่าไงวะ กลางเกมแล้วกันเนาะ เพราะว่าก็คือ Gemblring ผมเพิ่งจบ Cruel หรือว่าโหมดเอ่อเนื้อเรื่องที่เป็นแบบยากก็คือ Act หนึ่ง สอง สาม แบบยาก หรือ สี่ ห้า หก แล้วแต่คนจะเรียกนะครับ ก็จะมาอธิบายหลักการที่ผมเล่นกับ build มาระหว่างที่ผมเล่นตัว Gemblring ใน Act หนึ่ง สอง สาม แบบยากนี้นะครับผม แล้วก็ใครจะเอาไปบิวตามก็ได้ ผมว่ามันก็ไม่ไม่ได้แพงมากเนาะก็กระบองอันนี้ก็ราคาไม่แน่ใจว่าจะขึ้นหรือยัง คือตอนที่ผมซื้ออ่ะมัน หนึ่ง เอ็กซ์ แต่ว่าล่าสุดผมเข้าไปเช็คมาผมทำอีกอันนึงมา test ก็คือตัวนี้เนาะมัน ผมเห็นว่าราคามันขึ้นเนาะ จาก หนึ่ง เอ็กซ์ เป็น ห้า เอ็กซ์ สิบ เอ็กซ์ อะไรเงี้ยเออก็ประมาณนี้แหละก็มันจะเริ่มแพงแต่ว่าต้องบอกว่ากระบองเนี้ยเล่น end game ได้เนาะ เผื่อใครจะเอาไปเล่น end game เลยก็ซื้อมาเล่นตั้งแต่ช่วงกลางๆ act ประมาณสัก act สองแบบยากอะไรเงี้ยน่าจะกำลังดีนะครับส่วนหมวกนี้ก็ราคาไม่ได้แพงนะเดี๋ยวผมดูตอนนี้เลยตอนนี้ก็เนี่ย หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ ประมาณนี้นะ เออ เสื้อ แรธรรมดาทุกอย่างก็เอ่อหลักๆแล้วเราหา off พวก physical damage fire damage cold damage light damage ก็คือ off damage flat damage ต่างๆจากแหวนจาก ถุงมือนะครับใส่มาเยอะๆเพราะกระบองมันไม่มี flat damage เลยนะครับเอ่อกระบองคุณจะใส่เป็นตีเร็วแบบนี้ก็ได้ ก็ตีเร็วมากแบบนี้ หรือว่าจะใช้เป็นตีช้าหน่อย เห็นไหมเขาจะเห็นเลยว่าช้าลงหน่อยแต่ damage แรงกว่าข้อดีข้อเสียมี ต่างกันอยู่ คือ damage อะ damage จากกระบองที่เป็น flat damage อย่างเงี้ยสูงกว่าจริงสูงกว่าจริง damage ต่อวิก็สูงกว่านะ สูงกว่าเยอะเลยสูงกว่าแบบเห็นได้ชัดแล้วกันไม่ได้ไม่ได้แบบเยอะแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรืออะไรอย่างนั้นนะเยอะแบบ เยอะกว่าอย่างเห็นได้ชัดแต่ว่าไม่ได้ ไม่ได้เยอะเวอร์อะไรขนาดนั้น แต่ตีเร็วอ่ะมันตีเร็วกว่าค่อนข้างเยอะ เนี่ยค่อนข้างเยอะมันได้ความคล่องตัวกว่า นะครับแล้วเอ่อ คือความคล่องตัวมันมีมันมีมันมีประโยชน์ตอนที่เล่นนั่นแหละ คือเวลาเราตีมอนเนี่ยพอมันช้าแล้วมันแบบ ไอ้สองที่สุดท้ายมันออกช้า เนี่ยสองที่สุดท้ายคือ damage เอ โอ อี มาจากสองที่สุดท้ายไง เพราะนั้นการใส่ตีเร็วช่วงแรกมันช่วยได้เยอะเอออันนี้ก็ลองลองตัดสินใจดูแล้วกันเพราะจริงๆผมว่าแบบไหนก็เล่นได้นะครับเพราะสุดท้าย build end game คุณจะเล่นแบบสายตีเร็วหรือสาย damage แรงก็ whatever ได้หมดเลยเออถ้ายกเว้นคุณเล่น Flicker Strike ซึ่ง Flicker Strike ก็ไม่ค่อยเหมาะกับโอชินนี้เท่าไหร่โอเคนะผม mention ไว้ตรงนี้ ต่อมา ถุงมือก็ มีแค่นี้ครับผมก็จริงๆผมเน้นแค่ flat damage เนาะ attack speed มีก็ดีไม่มีก็ได้แล้วแต่งบที่คุณจะมีแล้วกันเข็มขัดก็เอาแค่มี stat แล้วก็อะไรก็ได้คืออันนี้เข็มขัดฟรีจาก quest ด้วยซ้ำผมได้จาก quest มาแล้วก็ใส่แค่นั้นเลย นะครับรองเท้าก็ตอนแรกใส่เป็นคู่ Rarity คู่เดิมที่บวก speed ยี่สิบอันนี้ผมก็หาคู่ใหม่ในคลัง งัดงัดมาอ๋อเจอคู่นี้ที่มันมี stat บวกพอดี resistance ไม่มีเลยก็ใส่ใส่ไปคือไม่ได้ซีเรียสอะไรนะเอาผมเอาแค่วิ่งเร็วต้องการวิ่งเร็วเฉยเพราะว่า สุดท้ายแล้ว แรกๆมันไม่ได้ยากขนาดนั้นเนี่ยแล้วผมจบมาด้วย resistance แบบเนี้ยอะไรก็ไม่รู้ เออเพราะนั้นเราจะไปคุยกันที่ gem นะครับก็หลักๆนะ ผมจะใช้เป็นสาม สาม gem สามรูนะครับ Template Fury นะครับก็เอ่อต้องบอกว่า ช่วง Act หนึ่งเนี่ย Act หนึ่งแบบยากนะ ผมให้คอมเมนต์ว่าควรจะ ควรจะเล่นเป็น หน้าไม้ระเบิดเหมือนเดิม จาก Act หนึ่งถึงสามที่ผมทำไปแล้วคลิปหนึ่งเนาะก็เล่น build เดิมอะต่อใน Act หนึ่งแล้วเราเราค่อยมาเปลี่ยนเป็น Tempest Fury ตอนที่คุณมี Charge Staff กับไอตัว Pro อะไรเนี่ย Profane Ritual อะพิธีกรรมตัวเนี้ย ซึ่งเราใช้พิธีกรรมในการ gen gen Charge Staff เพื่อจะมาใช้ Tempest Fury มันสะดวกกว่า ไม่งั้นคุณจะต้องเอาสอง skill นี้ออก คือใช้ Charge Staff ไม่ได้ไม่มีไม่มีตัว Ritual มาให้ใช้ เพราะว่า node เราอ่ะมันอยู่ไกล Resonance ด้วยนะครับ Resonance อยู่ข้างบนนู่นเลย มันจริงๆก็อัพตอนนี้ผมก็อัพถึงนะ แต่ว่า <laughs> ไม่มันมันดูสุดเอื้อมเกินไปหน่อยสำหรับคนที่จะเล่นตามกันนะ เออ ก็เลยคิดว่าไม่เหมาะที่จะใช้ Combat Frenzy ในการ Gen Power Charge ทีเนี้ยวิธี Gen Power Charge มันก็เลยยาก มันเลยต้องรอให้มีตัว Profane Ritual ซึ่งซึ่งถ้าไม่มีไม่มี Charge Staff ไม่มี Profane Ritual ก็ยังเล่นได้อยู่ เล่น Cast on Shock เล่น Herald of Thunder เสริมเข้าไปก็ก็ได้ก็ได้นะครับ หรือไอตัว Grim Fist นี่ไม่ต้องใช้ก็ได้นะ ผมเพิ่งใส่ทีหลังเผื่อเผื่อคุณยังไม่มี Spirit ถ้า Spirit ยังไม่มีใช้แค่ Herald of Thunder ก็จบเนื้อเรื่องได้นะครับ ไม่ต้องไม่ต้องใช้ Cast on Shock ก็ได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่คุณสะดวก หลักๆแล้วขอแค่มีอาวุธ stat สูง หมายถึงว่ามีอาวุธกับ stat ตัวเราตัวละครที่สูง แล้วใส่เป็น balance ด้วยนะก็เนี่ยสองหกสองสองเจ็ดศูนย์แล้วก็ INT ที่สองหกเก้าแค่นี้ไม่ยากเลยนะครับทำให้จบได้ไม่ยากเลย damage แรงมาก damage แรงมาจาก flat damage ย้ำอีกทีนะครับ แหวนสองข้างถุงมือ flat damage เพราะว่ากระบองให้ตัวคูณที่เยอะ แต่ว่าไม่มี flat damage เลยในกระบอง flat damage น้อยมาก เราเลยต้องหา flat damage จากที่อื่นนะ ประมาณนี้นะ Tempest Fury นะครับ ใส่เป็นสามรูนะ แล้วก็ใส่เป็น Martial Tempo ก็คือตีเร็วขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์อ่า Primal ตัวนี้ก็คือเพิ่ม damage ธาตุ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ Final Strike ตีสองทีนะครับ เนี่ยที่มันฟาดสองทีเห็นปะมันจะผ่าสองที ตึงๆ เนี่ย ตึงๆ ตึงๆ อย่างนี้ ถ้าเกิดไม่มี มันจะฟาดทีเดียว อย่างนี้ เออ ซึ่งไออย่างที่ผมบอกนะ damage เอ โอ อี มาจากฮิตสุดท้าย ฮิตที่ตึ้งลงมาเนี่ย เออ เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีเม็ดเนี่ย damage เอ โอ อี เราจะหายไปเยอะมากนะครับ ต่อไปที่ Tempest Bell เนาะ Tempest Bell ผมใส่เป็น Extra Cold Damage เราต้องการเอาระฆังอ่ะมาตีบอส เราต้องการให้บอสติดแช่แข็ง เราเลยใส่ Extra Cold ลงไป จริงๆ อยากจะใส่พวก Freeze เข้าไปด้วยแต่ว่าอยากอยากให้มันอยู่ใน budget ที่สามรูเท่านั้น ถ้าสี่รูมันจะแพงไปหน่อยสำหรับคนที่แบบเล่นช่วงเนื้อเรื่องมานะ แค่นี้ก็ก็กินทรัพยากรเยอะแล้ว Overabundance นะครับ วางระฆังได้สองทีนะครับ แล้วก็ Front Rage ซึ่งถ้าเกิดคุณจะใช้แค่สองสล็อตก็เอา Front Rage ออก Front Rage เป็นตัว boost damage มีไม่มีก็ได้นะครับ หรือว่าคุณจะเอา Front Rage ออกแล้วใส่เป็นเม็ดพวกเอ่อ Area Damage ตัวนี้ก็ได้ระฆังจะแรงมากระฆังจะแรงมากถ้าเกิดคุณใส่ตัวนี้ลงไปนะครับ แบบไหนก็ได้ หรือว่าถ้าเกิดคุณต้องการ freeze มีบอกว่า อ่า โอ้ยอะ เดี๋ยวหาแป๊บ อ่ะก็ใส่เป็นตัวนี้ครับ Glaciation ตัวนี้เนาะก็ทำให้บอส freeze ได้เร็วขึ้น ก็ดีเหมือนกัน ตัวนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ ใส่ตัวไหนก็ได้ แล้วแต่คุณสะดวก ถ้าเกิด damage คุณไม่พอจริงๆ ต้องการ freeze ด้วยก็ก็ใส่ นะ อ่ะ โอเค ประมาณนี้ Charge Staff ใส่เป็น perpetual charge ก็คือ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์มีโอกาสที่จะไม่กินชาร์จ ใช้ใช้แล้วไม่เสียชาร์จนะครับ แล้วก็เพิ่ม duration เข้าไป ตามด้วยเอ่อ attack gain สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ off damage as light damage ก็คือ damage สายฟ้าเราจะแรงขึ้นเมื่อเราฆ่าศัตรูที่ติดช็อคนะครับ ตัว ritual ตัวนี้เราใช้ในการ gen power charge ซึ่งมันหลักการมันคือใช้กับศพ เออ หลักการมันคือใช้กับศพ เราเสกศพขึ้นมาก็ได้นะ หรือว่าเราจะใช้ศพของศัตรูก็ได้ เสกศพทำยังไงคุณหา ward ward อ่าคาถาเวทมนต์ที่ชุบ zombie อ่ะ แล้วคุณก็กดสับให้มันชุบ zombie ขึ้นมา ก็ได้นะครับ วิธีนั้นก็ดีเหมือนกัน ซึ่งผมเพิ่งเห็น trick นี้ตอนที่แบบผมเล่นจบไปแล้ว เออ แต่เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ อ่ะ ก็ใช้ ritual นะครับ ในการ เสกใส่ศพเพื่อสร้าง power charge แล้วก็ใส่โอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะได้ power charge เพิ่มอีกเม็ดหนึ่งนะครับ อ่า แล้วก็ใส่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ cast speed เข้าไป จะได้ไม่ไล่ช้าจนเกินไปนะครับ โอ้ ไม่มีศพให้ไล่ก็ไล่ไม่ได้ฮะ cast on shock นะครับ ก็คือเมื่อตีศัตรูจิตติดช็อคจนถึงจุดหนึ่งแล้วอ่ะ มันจะ cast ตัว Volcanic Mark ออกมาก็ skill ที่ผมชอบใช้เลยนะครับ Volcanic Mark มันทำให้มอนที่ติดสายฟ้าเวลาตายแล้วมันจะระเบิดเป็นโนวาออกไป นะ ตามด้วยเอ่อ skill trigger สามารถ skill ที่ trig ด้วย Cast on Shock อ่ะ มันต้องเก็บ แต้ม Energy แต้ม Energy เนี่ยเรียกอย่างหนึ่งว่า Meta เป็น skill ประเภท meta มันบอกว่า skill ประเภท meta ก็คือพวกที่เป็น Cast on Shock พวกเนี้ย จะไล่เราได้มีโอกาส สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่จะได้แต้ม Energy คืน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอเคไหมมีโอกาส สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่จะได้แต้มคืน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์หมายความว่าเมื่อไล่ไปแล้วจะได้คืนมีโอกาส สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ได้คืน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เราก็จะไล่ได้บ่อยประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตามด้วย เม็ดที่ support skill gain สี่สิบเปอร์เซ็นต์ increase energy ก็คือสามารถ gen energy ได้เร็วขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ Herald of Thunder นะ ก็จะมีใส่ execute ไปก็คือมอนที่เป็น low life จะทำ damage เราจะทำ damage ได้แรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งมอนที่ low life หมายถึงมอนที่เลือดต่ำกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ต่อมาก็คือเพิ่ม area of effect สี่สิบเปอร์เซ็นต์ตามด้วย มอนที่ติดช็อค มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะช็อค enemy ในระยะ สองจุดห้า เมตร ก็คือเราจะเร่งเร่งเร่ง cast on shock ด้วย Herald of Thunder อีกทีหนึ่ง นะครับพอมอนมันติดช็อคด้วย Herald of Thunder area กว้างระเบิดกระจายช็อคเข้าไปอีกก็จะทำให้ Cast Shock มันเร็วขึ้น ประมาณนี้นี่คือ combo ที่ใช้ส่วน Grim Fist ผมผมผมใส่มางั้นงั้นแหละ เพราะว่าผมไม่มี shield เออจริงๆใส่ผมใส่อันอื่นดีกว่า แต่ว่าใส่ถ้าเกิดคุณไม่มี shield แบบผมอย่างเงี้ย คุณใส่ Wind Dancer ดีกว่านะครับ เพราะว่าเนี่ยสปิริตผมเหลือจากเสื้อไงแต่ถ้าไม่มีเสื้อมันก็มันก็ใส่ไม่ได้ เออ ก็เลยบอกว่า เออคือบางคนมันมันไม่ใช่ทุกคนเนาะที่เล่นในช่วงแรกจะมีเสื้อที่เป็น spirit drop มาให้ใช้อ่ะ เออ ก็เลยไม่แนะนำว่าจะต้องไม่ใช่ว่าแนะนำต้องว่าไม่จำเป็นว่าจะต้องมี Grim Face ตัวนี้เข้ามานะครับ เล่นแบบนี้เลยก็ได้นะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูที่ Passive Tree Passive Tree นะครับ พอตอนแรกที่เราเล่นสายระเบิดมาเนาะเราอัพ node ฝั่งนี้อยู่แล้วถูกไหม แล้วเราก็มี node อ่าระเบิดฝั่งนี้ใช่ไหม grenade ตรงนี้ แล้วก็ crossbow reload speed อันนี้เอาออกไปแล้วเนาะนั่นมันช่วงแรก เอ่อจะมีพวก projectile damage ที่อัพมาเราออกหมดเลย เอาออกหมดเลยนะครับ พวกที่เป็น projectile ที่อัพมาออกหมดเลย แล้วก็ damage เอ โอ อี ก้อนนี้เอาออกหมดเลยนะครับ เพราะว่าตอนเนี้ยเราจะตีกว้างหรือทำระยะ damage ได้จาก int ก็คือผลจากกระบอง มันบอกว่าทุกๆห้า int จะตีกว้างขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ทุกๆห้า dex จะตีเร็วขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ทุกๆห้า strength จะเพิ่ม damage สิบเปอร์เซ็นต์อันนี้คือเหตุผลว่าทำไมตัวคูณของ damage เราเยอะมาก พอมันเยอะมากๆ ผมบอกเลยนะ ไอ้พวกเนี่ย Lightning Damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์พวกเนี้ยมันจะเห็นผลน้อยนะ Quarterstaff Damage สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยเห็นผลน้อยนะ เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันคูณเยอะแล้วอะสมมติว่าตัวเนี้ยอ่าผมถ้าเกิด strength สองร้อย strength สองร้อยหารห้าก็คือสี่สิบ สี่สิบคูณสิบก็คือสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ damage คูณสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์คูณใส่เนี่ยไปบวกแค่เอ่อ Lightning สิบห้าเปอร์เซ็นต์กับ Quarterstaff สิบเปอร์เซ็นต์ก็เป็นยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เม็ดนี้ก็หายากเอานะ บวกยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ attack เนี่ย บวกยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ให้ damage เนี่ย แต่ว่าตัวคูณเรา สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์บวกยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ไปก็คือ สี่ร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์มันน้อยมาก เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าเราต้องหา flat damage มาแทนนะครับ จากการใช้กระบองอ่ะแล้วก็เป็นเหตุผลว่าทำไมถึงเอา damage เอ โอ อี ออกนะครับ แล้วก็ attack speed ยังเอาอยู่นะครับสำคัญมากๆ attack speed เท่าไหร่ก็ไม่พอนะครับ ก็อัพ node กลุ่มนี้มา ที่สำคัญกว่าคือ node ฝั่งนี้เนาะกระบองสายฟ้าเนี่ย คือถ้าให้ดีนะครับ พยายามเน้นให้ตัวเราเป็น damage สายฟ้า อันเนี้ย อันนี้ผมทำมันเป็น balance เออเราต้องใช้เป็นใส่เป็นกระบองนี้เนาะเออ นี่ damage สายฟ้า คือพยายามเล่นให้เป็น damage สายฟ้า เพราะว่า damage สายฟ้ามันสูง แล้วเราอยู่ node ฝั่งที่ฝั่งเนี้ย พอลงมาแล้วเราจะไปทางนั้นเป็นทางผ่านพอดีเป็นท่าสายฟ้า แล้ว node เนี้ยมันดีตรงที่ว่าถ้าเราเล่นไม่เล่น cri อ่ะมันจะคิด damage สายฟ้าสองครั้ง หมายถึงว่าถ้าเกิด คือมันคิด damage แค่ครั้งเดียว แต่หลังข้างหลังข้างหลังครั้งเดียวที่มันโปรแกรมมันคิดอะมันคิด damage สองครั้ง ซึ่ง damage สายฟ้ามันสมมตินะว่ามันแกว่งตั้งแต่ damage หนึ่งร้อยจนถึง damage หนึ่งพันเออถ้าตีแล้วออกหนึ่งร้อยอ่ะคือเบาเลยแต่ถ้าตีแล้วออกหนึ่งพันอ่ะคือสูงเลย ซึ่งโอกาสออกมันก็ random หมดเลยอ่ะไอ้คำว่า lucky ตัวเนี้ยมันหมายถึงว่าคิด damage สองครั้งแล้วตัวสูงที่สุดอ่ะมาใช้งาน ถ้าครั้งแรกมันคิดออกมาได้หนึ่งร้อย damage ครั้งที่สองคิดออกมาได้แปดร้อย damage มันก็จะตัวเลขแปดร้อย damage มาใช้ เราก็ตีได้แปดร้อย damage แทนที่จะเป็นหนึ่งร้อย damage เออเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยมันเป็นตัว boost damage สายฟ้าที่ดี แล้ว damage สายฟ้ามันค่อนข้างมีค่า max ที่สูง พอใส่ตัวนี้ไป damage สายฟ้ามันเลยสูงมากนะครับ ต่อมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ chance ที่จะ shock enemy นะครับ แล้วก็เจาะธาตุสายฟ้าเพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ตัวนี้เป็น node ที่ดีอีก node หนึ่งนะครับไอ้พวกนี้เป็น node ที่ดีอยู่นะ เจาะธาตุอย่างเงี้ยยังดีอยู่นะเอ่อเจาะธาตุมันทำหลักการมันคือทันเพิ่มดับเพิ่ม damage ทั้งก้อนของเราอ่ะ เออ มันเลยดี มันจะไม่เหมือนไอ้ตัวเลข damage เปอร์เซ็นต์กับไอ้อย่างยังไงดีวะ อย่างเงี้ยสิบเปอร์เซ็นต์ lightning damage อ่ะ มันเป็นสิบเปอร์เซ็นต์ของไอ้ก้อนสี่ร้อยถ้าเรามี strength สองร้อยอ่ะมันน้อย แต่ไอ้นี่คือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของหลังจากที่ไอ้ก้อนสี่ร้อยมันคูณกับ flat damage เรียบร้อยแล้วเป็นก้อนก้อนหนึ่งใหญ่ๆแบบ damage แปดร้อยที่ว่าเนี่ยมันจะแรงขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์อะไรประมาณนี้คือคือนี้นะ เออ นะ ก็ตามนี้ ทีนี้ node ที่ดีอีก node คือ node นี้ increase สองเปอร์เซ็นต์ damage ต่อ attribute ที่น้อยที่สุด อย่างเช่นของผมตอนนี้น้อยที่สุดคือ สองหกเก้า ก็คือ int เนาะ มันจะเอาทุกๆ ห้า ของ int เนี่ยมาคิดเป็น damage อีก สองเปอร์เซ็นต์นะครับ เนี่ยตัวคูณเราจะคูณเพิ่มขึ้นอีก นั่นคือเหตุผลว่าทำไมถึงต้อง balance strength dex int เพื่อเอาตัวเนี้ยให้มันดึง damage ขึ้นมานะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็ สิบเปอร์เซ็นต์ all attribute up ก็ให้เยอะมากเลย เพราะว่าเราเน้นแต่ stat มาหนาๆเลยนะครับ ก็อัพส่วน node ระหว่างทางเนี่ยอัพให้มัน balance กันจะใส่สีอะไรก็ใส่ เอาให้มัน balance กัน อัพตรงยาวมาจนถึงตรงนี้นะครับเอามาทางนี้ก่อนนะ ใช้ Quartz Staff Attack Speed ขึ้นมาตรงนี้นะสองอัน แล้วก็ลงล่างมาสองอันนะครับ ได้ dex ยี่ห้า node นี้สำคัญได้ dex ยี่ห้าด้วย ไอ้ node ที่แบบให้ damage ให้อะไรอย่างเงี้ย แล้วบวก dex อีกยี่สิบห้าเนี่ย stat อ่ะมันคือสิ่งที่สำคัญแล้วระหว่างทางให้ attack speed อย่างเงี้ยมันดีมันดีนะครับ แล้วอัพ node อัพมาทางนี้เลย มาที่ node นี้เลย เพิ่ม attack speed อีกหนึ่งต่อ dex สิบห้านะครับ ก็ทุกอย่างที่เป็น stat เราเล่นหมดนะ แล้วก็อัพมาทาง dex ยี่สิบห้าก้อนนี้ เสร็จแล้วเราจะอัพตรงขึ้นไปเลย ยาวเลยครับ ขึ้นมาจนถึง node นี้ครับ เอา int ยี่ห้าแล้วถ้าถ้าอัพถึงตรงเนี้ย คุณจบ act สามรอบสองแหละ เออ ประมาณเนี้ยช่วงช่วงเนี้ยคุณจะจบได้ไม่ยากแล้ว เดี๋ยวแผนต่อไปผมจะอัพขึ้นไปทางนี้เนาะ เอาสายฟ้าตรงนี้เพิ่ม damage สองเปอร์เซ็นต์ของสายฟ้าเนี่ยต่อ int สิบทุกๆ int สิบเราจะได้ damage สายฟ้าเพิ่มสองเปอร์เซ็นต์ครับผม ถ้าอนาคตจะเล่น ซี ไอ ก็จะอัพมาทางตรงนี้เนาะได้ Energy Shield หกสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ยาก แล้วก็ถ้าจะ ซี ไอ มันก็ต้องมาทางนี้ใช่ไหม อัพอันนี้เพิ่มอันหนึ่งมันทางผ่านอยู่แล้ว แล้วก็อัพลงมาทางนี้ พออัพลงมาทางเนี้ยก็อาจจะอัพขึ้นมาทางนี้ด้วย เพิ่ม Max Energy Shield เพิ่มอะไรพวกนี้ เพิ่มหลบหลีกเข้าไป คิดดูก่อน อันนี้คิดดูก่อน ถ้าจะเล่น ซี ไอ นะครับ เพราะผมรู้สึกว่า ถ้าเล่น ซี ไอ ผมเสียดาย stat strength ที่มันให้เลือดเยอะมากอ่ะ เออ ก็เดี๋ยวต้องไปคิดดูอาจจะเล่นสายผสม ส่วน ซี ไอ ก็ปล่อยให้ Monk Invoker เขาเล่นกันนะ นะครับ โอเค ประมาณนี้ เอ่อ น่าจะ น่าจะครบ น่าจะครบละ ไม่น่าจะขาดอะไรแล้วนะครับ ก็ขอให้เล่นกันอย่างมีความสุข ส่วนเอาจริงๆ ผมว่าหน้าไม้สายระเบิดจบ Act สามก็ไม่ยากนะ เพราะบิวที่ผมทำไว้รอบแรกที่ Act หนึ่งถึงสามอ่ะ มันดูแล้วมีประสิทธิภาพมากที่จะแบบจบ Act สามได้อะ เออ เพราะยังมีอีกหลาย node ที่ยัง boost damage grenade ได้อีกเยอะมาก ก็เลยคิดว่าถ้ามีหน้าไม้ที่ดี คุณอาจจะเล่นหน้าไม้จนจบ Act สามก่อนเลย แล้วถ้าคุณจบแล้วคุณอยากจะมาเล่นเป็นสายแบบเนี้ย ก็ค่อยว่ากัน ส่วนตัวเนี้ย ไอตัว Gemblring ที่ผมเล่นเนี่ย เดี๋ยวผมจะเล่นสายนี้แหละ แต่ว่าจะพยายามทำให้มันเป็น budget build หน่อยนึงนะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าจะรอดไหมนะครับ ไว้เจอกัน ถ้าชอบยังไงฝากกดไลค์ กด subscribe เป็นใจให้ผมด้วยนะครับ ข้างใต้ description มี Discord เนาะ แล้วก็ผมจะพยายามทำตี้ฟาร์มเรื่อยๆนะครับ ก็เข้า Discord มาคุยกันได้นะจ๊ะ โอเค บ๊ายบาย สวัสดีครับ